ลิลลี่ชาวไทยตาดีค่ะ จับตาสร้อยเส้นนี้ของน้อง LISA พอเห็นราคาแทบลมจับ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะทุกคนค่ะ เมื่อน้อง LISA มาในลุค twilight smoky eye บนเปลือกตาเบาๆ พร้อมใส่คอนแทคเลนส์สายฝอก็ทำเอาลุคนี้เหล่าแฟนๆต่างหวีด แล้วก็กรีดร้อง พร้อมรอคอยแคมเปญใหม่จากบุลการี ที่จะมาถึงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ แต่ค่ะแต่แต่มีเหล่าลิลลี่ไทยตาไวค่ะ ตาไวจริงๆ พระเจ้าเหอะเพราะสร้อยคอที่น้องใส่อยู่นะคะ คือสร้อยเพชรพร้อมหัวงูพันคออยู่เก๋ๆ ก็เลยทำเอาแฟนๆ ต้องไป search หาราคาแบบเร่งด่วนนะคะ ว่าจิวเวลรี่สุดหรูชิ้นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อแอดเห็นราคาแล้วต้องร้องเฮ้หนักมากกันทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าราคาไทยของสร้อยเส้นนี้มันสูงถึง ยี่สิบเก้า ล้านบาท เพราะนั่นหมายความว่าคุณสามารถหาคฤหาสน์หรือบ้านสุดหรูในกรุงเทพด้วยราคาของสร้อยเส้นนี้ได้เลยนะคะ โอ้ my god พระเจ้าเหอะ อยากบอกบุลการีนะคะ ว่างูตัวนี้ของบุลการีแพงมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์จริงๆนะคะ ที่ให้โอกาสนี้กับทาง Global Ambassador ได้ใส่ เพราะว่าใส่ออกมาแล้วขึ้นมากขึ้นกับผิวน้องมากๆ พร้อมกับโชว์หัวไหล่สวยๆ ตอนนี้เมาหัวไหล่น้อง LISA มากค่ะ นี่ถามหน่อยนะคะว่าลูกค้าบุลการีนี่ต้องเอ่อระดับมหาเศรษฐีชนีพันล้านหมื่นล้านใช่ไหมคะ ถึงสามารถเอ่อสอยสร้อยเส้นนี้มาใส่กันได้ ว่าแต่นี้ทางบุลการีทำมากี่เส้นคะ เพราะว่า special แบบนี้เนี่ยถ้าทำมาน้อยระวังมีโซเอานะเออ อันนี้อย่าล้อเล่นกับแม่ค้าซุปตาคนนี้นะคะ เพราะว่าใส่อะไรจับอะไร sold out so fast มาแล้วอย่างไวมากๆ บอกได้เลยว่าระวังสร้อยเส้นนี้จะ out of stock นะคะ โอ้ยอันนี้แอดบอกเลยว่าไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้แอดจะล้มจับแล้วนะ ดีใจมากที่สัปดาห์หน้าน้องมีงานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่อึ้งเท่ากับราคาสร้อยคอเส้นนี้ที่น้องได้ใส่นะ ที่ยังไงชาตินี้คือสำหรับตัวเราคงไม่มีปัญญาซื้อแน่ๆ เราก็ไม่รู้ว่าชาติหน้าหรือชาติไหน จะมีปัญญาได้จับไหมเหอะเอางี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวไปบอกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ จะไปหวีดลูกสาวเราว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยน้องมีงานและน้องก็ได้ใส่สร้อยราคา ยี่สิบเก้า ล้านด้วยนะอ่ะยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย